สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2023 เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่ 1 เชียงใหม่ด้วยกันครับ ในหัวข้อเหมือนจะโกรธแต่ที่แท้รัก ใคร่ครวญผ่านพระวจนะของพระเจ้า อพยพบทที่ 34 ข้อ 1 ถึง 10 พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงสกัดศิลาสองแผ่นให้เหมือนอย่างเดิม แล้วเราจะจารึกบนศิลานั้นด้วยถ้อยคำที่อยู่ในศิลาชุดเดิมที่เจ้าทำแตก จงเตรียมให้พร้อมในเวลาเช้า แล้วจงขึ้นภูเขาซีนายแต่เช้า จงเข้าเฝ้าเราที่นั่นบนยอดเขานั้น อย่าให้ผู้ใดขึ้นมากับเจ้า และอย่าให้เห็นผู้ใดทั่วบริเวณภูเขา อย่าให้ฝูงแพะแกะ ฝูงโคกินหญ้าอยู่หน้าภูเขานี้เลย ดังนั้นโมเสสจึงสกัดศิลาสองแผ่นเหมือนชุดแรก แล้วท่านตื่นแต่เช้า ขึ้นไปบนภูเขาซีนาย ตามรับสั่งของพระยาเวห์ พร้อมกับศิลาสองแผ่น พระยาเวห์เสด็จลงมาในเมฆ และทรงยืนอยู่กับท่านที่นั่น และทรงประกาศพระนามของพระยาเวห์ แล้วพระยาเวห์เสด็จผ่านไปข้างหน้าท่าน ตรัสว่าพระยาเวห์ พระยาเวห์ เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณาและพระคุณ พระองค์กริ้วช้า ทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง ผู้ทรงสำแดงความรักมั่นคงจนถึงพันๆชั่วอายุคน ผู้ประทานอภัย การล่วงละเมิด การทรยศ และบาป แต่จะไม่ทรงละเว้นการลงโทษอย่างแน่นอน และทรงให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลาน ถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคน โมเสสจึงรีบกราบลงถึงดินนมัสการ แล้วกราบทูลว่า องค์เจ้านาย ถ้าข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ก็ขอพระองค์โปรดเสด็จไปกับพวกข้าพระองค์ แม้ว่าประชากรนั้นหัวแข็ง และขอประทานอภัยการล่วงละเมิด และบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอทรงรับพวกข้าพระองค์เป็นมรดกของพระองค์ด้วย แล้วพระองค์ตรัสว่า นี่แน่ เราจะทำพันธสัญญา เราจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าประชากรทั้งสิ้นของเจ้า ซึ่งไม่เคยมีใครทำในทั่วพิภพ และในประชาชาติทั้งสิ้น ประชาชนทั้งหมดซึ่งเจ้าอยู่ท่ามกลางเขานั้น จะได้เห็นราชกิจของพระยาเวห์ เพราะสิ่งที่เราจะทำต่อเจ้านั้นจะเป็นสิ่งที่น่าเกรงขาม ในอพยพบทที่1ถึง18 กล่าวถึงพระองค์ทรงนำประชากรของพระเจ้า อพยพออกจากอียิปต์ บทที่ 19ถึง40 กล่าวถึงพันธสัญญาของพระเจ้า ที่มีต่อประชากรของพระองค์ ผ่านบัญญัติ10ประการและบทบัญญัติอื่นๆ ต่อมามีการสร้างพลับพลาและบรรดาสิ่งของที่ช่วยให้พวกเขาได้พบพระเจ้า ผ่านทางการนมัสการพระองค์ ทำให้เราคิดถึงเหตุการณ์ที่สวนเอเดนที่พระเจ้า ทรงประทับกับมนุษย์มีความสัมพันธ์อันดีด้วยความผูกพัน และเมื่อโมเสสอยู่บนภูเขาเพื่อรับแบบในการสร้างพลับพลา ประชากรก็อดทนรอไม่ได้ จึงไปขออาโรนให้สร้างรูปวัวทองคำ และพวกเขาได้ละเมิดพันธสัญญาข้อต้นของบัญญัติคือห้ามมีพระเจ้าอื่นและห้ามกราบไหว้รูปเคารพหากเมื่อเราอ่านหนังสืออพยพจนถึงตอนที่พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าบัดนี้ขออย่ายับยั้งเราเพื่อความโกรธของเราจะเดือดพุ่งขึ้นต่อพวกเขาและพวกเราจะทำลายเขาทั้งหลายเสียเรามีความรู้สึกอย่างไร พระเจ้าทรงมีพระลักษณะอย่างไรจนกระทั่งเมื่อเราอ่านไปถึงอพยพบทที่34เมื่อทรงสนทนากับโมเสสในข้อความที่ว่าแล้วพระยาเวห์เสด็จผ่านไปข้างหน้าท่านตรัสว่าพระยาเวห์พระยาเวห์เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณาและพระคุณพระองค์กริ้วช้าทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริงผู้ทรงสำแดงความรักมั่นคงจนถึงพันๆชั่วอายุคนผู้ประทานอภัยการล่วงละเมิดการทรยศและบาปแต่จะไม่ทรงละเว้นการลงโทษอย่างแน่นอนและทรงให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคนแล้วพระองค์ตรัสว่านี่แน่เราจะทำพันธสัญญาเราจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าประชากรทั้งสิ้นของเจ้าซึ่งไม่เคยมีใครทำในทั่วพิภพและในประชาชาติทั้งสิ้นประชาชนทั้งหมดซึ่งเจ้าอยู่ท่ามกลางเขานั้นจะได้เห็นราชกิจของพระยาเวห์ประชาชนทั้งหมดซึ่งเจ้าอยู่ท่ามกลางเขานั้นจะได้เห็นราชกิจของพระยาเวห์ เพราะสิ่งที่เราจะทำต่อเจ้านั้น จะเป็นสิ่งที่น่าเกรงขาม พระคัมภีร์ในตอนนี้ ย้ำเตือนว่าพระเจ้าทรงรักและให้อภัย และทรงเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ทรงเป็นพระบิดาที่ทรงรักบุตร และด้วยความรักนี้เอง จึงไม่อาจจะปล่อยผ่าน ซึ่งการเตือนสอน ด้วยวิธีการของพระองค์เพื่อผลท้ายที่สุดประชากรจะได้สร้างพลับพลาจนสำเร็จกลับมาหาพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ มีชีวิตที่ดี พบพระพร ดังที่กล่าวว่า ฉะนั้นจงทราบเถิดว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์ ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคง ต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์ และรักษาบัญญัติของพระองค์ ถึงพันชั่วอายุคน ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ดีร้ายอย่างไร โลกจะเปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไร ขอให้เราทั้งหลายยังรักพระเจ้า รักพระวจนะของพระองค์ และยึดมั่นในความรักอันมั่นคงของพระองค์เสมอ จับจ้องที่ความรักของพระองค์ตั้งแต่ต้นจนสุดปลาย ใน1เปโตรบทที่ 4 ข้อ 7-8 ยังได้กล่าวอีกว่า อวสานของสิ่งทั้งปวงมาใกล้แล้ว เพราะฉะนั้นพวกท่านจงมีสติสัมปชัญญะและจงรู้จักสงบใจเพื่อการอธิษฐาน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ จงรักกันและกันให้มาก เพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ หัวข้ออธิษฐานสำหรับวันนี้ สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า สารภาพความบาปผิด และรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ อธิษฐานให้อภัยผู้ที่ทำผิดต่อเรา ขอจิตใจที่สงบและขอพระเจ้าอวยพระพร มอบเรื่องราวทุกอย่างกับพระองค์